ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ สาม คู่ สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางคัดเน้นทั้งหมด สาม คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนี่คอมเมนต์ได้ตรงนี้เลยนะครับและใครที่อยากได้เพิ่มเติมไหนก็คอมเมนต์มาแล้วช่วงเวลาหกโมงครึ่งนะครับเรามาเจอกันในไลฟ์สดในช่องทาง YouTube นั่นเองนะครับฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะ แล้ววันนี้มาเปิดหัวให้นะครับผมก็เป็นทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทาง อาร์ บี ไลป์ซิกนั่นเองนะครับก็ต้องมาบอกว่ามาตรฐานของแมนซิตี้ครับเราก็เห็นอยู่ว่าดีมากๆนะผมมีแค่สองนัดหลังสุดเนี่ยเขายังไม่ชนะกันเลยโดยการที่เสมอกับทางสิงห์บลูเชลซีนะครับผมนัดล่าสุดก็เสมอกับทางลิเวอร์พูลไปก็ยังเก็บชัยชนะใครไม่ได้ข้อข้อเสียของทางแมนซิตี้ยังเห็นได้ชัดเจนอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือในเรื่องการกลางเกมมักจะพลาดเสียประตูง่ายๆนะครับผมแต่กลับกันกับทีมอย่าง อาร์ บี ที่ครับเราก็รู้อยู่ว่าฟอร์มณปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากการที่เขาปล่อยนักเตะไปเยอะด้วยนะครับผมทำให้รูประบบเกมหรือรูปเกมเนี่ยอาจดูเสียไปหน่อยนึงแต่ถ้ามองเรื่องมาตรฐานโดยรวมแล้วนะผมในบอลยุโรปเนี่ย อาร์ บี ไลป์ซิกก็ถือว่าไม่ได้แย่เลย แล้วมาดูในเรื่องสถิติที่เคยเจอกันมานะครับผมก็ต้องบอกว่าครั้งล่าสุดที่ อาร์ บี ไลป์ซิกชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับก็เป็นทาง อาร์ บี ไลป์ซิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางแมนซิตี้ชนะไปได้ สองหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าปีนี้นะผม อาร์ บี ไลป์ซิกแอบซวยนิดนึงนะผมเจอทีมอย่างแมนซิตี้สองรอบเลยนะครับผมจากปีที่แล้วก็เจอปีนี้ก็เจอและถ้ามองในเรื่องขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ก็ต้องบอกว่าขาดแค่สามตัวครับอย่างโควาซิชนะครับผมมาทิอุสนูเนสนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็เควินเดบอยที่ยังไม่พร้อมแต่ที่เหลือพร้อมหมดเท่ากับว่าโฟเดนเบร์นาโดหรือจะเป็นเชลมี่โดกูเออร์ลิงบราฮาแลนด์พร้อมหมดนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามาตรฐานของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเอติฮัดสเตเดียมเขามีสูงอยู่แล้วนะผมก็ไม่แพ้ใครมาแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่แพ้เบรนท์ฟอร์ดครั้งล่าสุดนะครับผมในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็หลังจากนั้นมายังไม่แพ้ใครในเอติฮัดสเตเดียมเลยแล้ววันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทาง อาร์ บี ไลป์ซิกและครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยก็กดเข้ามา เจ็ดศูนย์นะแล้ววันนี้ถามว่าแมนซิตี้ทำได้ไหมขอเพียงแค่จบสองประตูทุกอย่างมันสดใสครับวันนี้ใจผมก็ชอบทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แล้วนะผมนัดนี้ขอจิ้มไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะนัดนี้การันตีที่หนึ่งครับจิ้มไปที่แมนซิตี้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยก็จบไปที่เสมอแต่ถ้ามองในฤดูกาลก่อนๆนะครับผมสถิติที่เคยเจอกันมาเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่าผ่านกันแพ้ผ่านชนะก็จริงแต่ว่าถ้ามองในเรื่องยุคใหม่ๆแล้วนะครับผมเป็นทางดอร์ทมุนด์ที่ทำได้ดีกว่าแล้วมาดูในเรื่องฟอร์มของทางเอซีมิลานบ้างนะครับผมเอซีมิลานแอบฟอร์มแข็งๆนิดนึงนะครับผมโดยการที่นัดล่าสุดเนี่ยชนะฟิออร์มาได้ก็จริงนะผมแต่ก่อนหน้านั้นไปเสมอกับเลเช่ครับแต่ว่าถ้ามองเรื่องมาตรฐานโดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ได้แย่มากแล้วผมกลับกันกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมที่ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าแกว่งเหมือนกันนะผมโดยการที่ห้านัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้สามก็จริงแต่เขาแพ้ไปถึงสองแพ้บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แพ้ทางสตุ๊ตการ์ทนะผมแต่แพ้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่ได้แปลกนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยแต่ว่าปัญหาหลักๆนะครับผมของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยจะมีเรื่องแนวรุกครับที่มันขาดหายไปกลับกันนะครับผมกับทางเอซีมิลานที่มีแนวรับที่มีปัญหาเหมือนกันเท่ากับว่าสองทีมนี้ปัญหาที่มันขาดไปนะผมอย่างทางเอซีมิลานขาดแนวรับนะครับผมดอร์ทมุนด์ขาดแนวรุกเท่ากับว่าจุดเนี้ยมันจะบ่งบอกได้ว่าการจบสกอร์อาจจะดูขาดหายไปนะผมแต่ถ้ามองในเรื่องในเรื่องแดนกลางเนี่ยผมมองว่าสูสีกันมากสำหรับสองทีมนี้นะผมก็ต้องวัดกึ่นกันแหละว่าใครจะชัวร์กว่าแต่ถ้ามองในเรื่องเกมเป็นเจ้าบ้านแล้วนะครับผมการที่บุกมาเยือน อิตาลีถึงถิ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยที่ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะมาชนะ เอซี มิลานในวันนี้นะครับและต้องบอกว่ากลุ่มนี้นะครับผมเป็น group of death ของแท้นะผมใครชนะเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าทาง เอซี มิลานชนะนี้ขึ้นที่หนึ่งเลยนะครับผมส่วนทาง เอซี มิลานชนะนี้นะผมคืออยู่ที่หนึ่งยาวก็ต้องมารอลุ้นคู่ปารีสแซงต์แชร์แมงอีกหนึ่งทีว่าจะเป็นยังไงแต่วันนี้นะครับผมมองว่า เอซี มิลานมีมุมชนะได้มากกว่าทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เยอะมากๆนะผมนัดนี้ให้มองไปที่ทาง เอซี มิลานไว้ดีกว่านะครับและไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางปอร์โต้นะครับบาร์เซโลนานะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ก็แอบดูแย่ๆหน่อยต้องบอกว่าการที่เป็น big team ของลีกเนี่ยแต่ว่าถ้ามองในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันแอบดูย่ำแย่หน่อยนึงนะครับผมกลับกันกับทีมอย่างปอร์โต้นะครับผมที่ฟอร์มโดยรวมตอนนี้คือดูดีอย่างมากนะผมโดยการแข่งมาห้านัดหลังสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่นัดเดียวนะผมเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เลยแต่ว่ามองเรื่องนัดแรกครับก็เป็นบาร์ซ่าบุกไปเยือนเก็บชัยชนะได้หนึ่งประตูศูนย์ครับแล้วก็เรื่องขุมพลังของบาร์ซ่าเนี่ยตอนนี้กลับมาพร้อมนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเจาเฟลิกโอ้โหถือว่าไอ้สองคนนี้ถ้าเล่นอยู่ด้วยกันทีไรมีสกอร์เสมอแล้ววันนี้นะครับผมทางปอร์โต้ต้องบุกมาเยือนก็จริงนะครับผมแต่ไม่ได้เล่นในสนามคัมป์นูของบาร์ซ่าเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จนะวันนี้นะครับผมเล่นสนามก็อยู่ในเมืองบาร์เซโลนาอยู่แล้วนะครับผมก็อาจไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็ในเรื่องความเคยชินกับสนามเนี่ยก็ต้องมีมากแล้วแหละเพราะว่าเล่นในสนามนี้มานานมากนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าบาร์เซโลนาน่าจะคว้าชัยไปได้ง่ายมากกว่านะครับผมและอีกอย่างคือเล่นเอาใจแฟนบอลด้วยและในเรื่องลำดับนะผมบาร์ซ่าชนะนัดนี้ก็แทบการันตีการเข้ารอบเลยนะครับผมและวันนี้บาร์ซ่านะผมขอจบเพียงแค่สองประตูนะครับผมทุกอย่างมันสดใสนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าอ่ะปอร์โต้แพ้สองประตูเลยครับผมนัดหน้าบาร์ซ่าต้องแพ้ถึงสามประตูถึงจะตกไปอยู่ที่สองนะผมก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องยากไปหน่อยนะผมนัดนี้ให้มองไปที่ทางบาร์เซโลนาวันนี้คว้าชัยได้แบบชิวๆครับจิ้มไปที่บาร์เซโลนาได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับผมไปมองที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เอซี มิลานและก็บาร์เซโลนานะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนี่เลยคอมเมนต์ตรงนี้นะครับและใครที่อยากได้เพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วหกโมงครึ่งนะครับผมเรามาเจอกันในช่องทาง YouTube นะครับผมพี่เข้มทางบอลพิมพ์ไปได้เลยนะครับ